ปากมันเลยครับไม่รู้จะอยู่ไหมเห็นไหมครับ ปลาไหลครับ กำลังกินเหยื่อเห็นไหม นี่ ผมป้อนเอาเหยื่อป้อนใส่ปลาเลยครับ แต่ยังไม่กลืนก็คอครับ
ครับเจอ ฝูงลูกปลาช่อนครับเห็นไหมครับแดงๆข้างหน้านี่ แต่ไม่เห็นแม่ครับ น่าจะเพิ่งกำลังออกครับเนี่ย ยังตัวเล็กๆอยู่เลยครับ ใส่เบ็ดไป หกสิบสามคันครับ ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเกิดกับผมได้ มันเป็นไปได้ยังไงครับ สิ่งที่ ไม่ควรจะเกิดมันเกิดกับผมได้ยังไง ครั้งแรกในชีวิตครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพามาใส่เบ็ดอยู่ที่อำเภอนางรองครับ มาหมายของพันทูล อันนี้ก็มาสามท่านครับมีพันทูลแล้วก็นาเก๋ แต่พันทูลลงมาแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวผมกับนาเก๋สองคนครับ ผมมากันนาเก๋นาเก๋เตรียมตัวจะออกวันละครับ ครับผม นาเก๋ครับนาเก๋ตามมากระเทินมานี่ก็มาใส่หมาย ฝนตกครับ ฝนตกหนักมากเลยครับ วันนี้ผมเอาโทรศัพท์มาถ่ายด้วยไม่รู้จะถ่ายตอนช็อตสวยๆให้เห็นได้ไหมครับเพราะว่าฝนลงมากครับ แรงเลย สมัยก็สวยมากนะครับ ทุ่งนากว้างๆหัวคนาเตียนนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะลงแล้วครับ รอฝนซานิดนึงเพราะว่าผมโทรศัพท์ครับ จะหมานไม่หมานก็ เราต้องรอมาลุ้นกันครับ ฝนตกก็อาจจะถ่ายช็อตสวยๆไม่ได้แต่ เดี๋ยวคอยมาดูตอนที่ว่าได้ปลาก็ได้ครับ ถ้าฝนหยุดก็อาจจะได้ถ่ายให้พี่น้องดูเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝนหยุดแล้ว อยู่ใส่ตรงมานู่นพันโทนอยู่บิงนี่ เมื่อกี้อยู่นู่นครับ ไปเดี๋ยวไปลุยกันครับ มันหมานเด้อ ครับผมเดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันเลยครับฝนเริ่มหยุดแล้ว เดินดูข้างหน้าน่าจะ ปลาน่าจะเยอะครับเราไปลุ้นกันครับ ใส่เบ็ดก่อนครับจะมืดแล้ว <laughs> ไปเหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นลูกหวกเป็นเหยื่อหวกนะครับ น้ำแรกๆมานี่ก็น่าจะลูกหวกครับก็ไส้เดือนนะเนาะน่าจะกินดี เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ ครับผมวิธีเกาะเหยื่อผมก็จะเกาะประมาณนี้ครับเกาะหลัง แล้วมันก็จะว่ายอ่าประมาณนี้ เห็นไหมครับอยู่บนผิวน้ำนิดนึง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหม ผมใส่แค่ห้าสิบคัน ส่วนทีมงานก็ใส่ คนละร้อยผมเอาห้าสิบคันครับวันนี้ลองดูก่อนครับ เหนื่อยเอาเรื่องกับเหยื่อหวก ก็จะกลับ ไปที่แคมป์แล้วล่ะครับเดี๋ยวผมกลับก่อนก็จะไปเตรียมของรอก่อฟงก่อไฟรอครับ ขากลับก่อนจะเดินดูได้เพราะไม่มีทางไปต่อ <laughs> แต่กลับทางเดิมก็ ถ้าว่ามีตั๋วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับพี่น้อง ไปแคมป์กันดีกว่าครับ เจอของดีครับพี่น้องแมงดา มันอ่า กุบเหยื่อครับไม่ยอมปล่อยเลย แมงดาครับ แมงดาแมงดา โอ้ นี่ครับแมงดา อืม โดนแมงดาครับพี่น้องไม่ยอมปล่อยเลยครับดู อืม ของดีครับโอ้หมานเททิศแมงดาครับ เดี๋ยวเก็บเลยครับ แมงดา นี่ แมงดาครับตัวเป่งๆเลย เดี๋ยวผมจะหักเงี่ยงมันก่อนครับ มันหมันครับแมงดา โอ้ <laughs> มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วครับ ได้ แมงดามาหนึ่งตัวครับ นี่ พอดีครับแม่บ้านบนหิว <laughs> ครับผมจะไปดูนักกี้นักกี้ก็มาแล้วครับนักกี้จังหวัดได้สามสี่แต้มครับ นี่ หมายไม่พานทนครับ
โอ้สองแต้มน้อย
อืมเรามาดูครับ กู้ก็ได้อยู่ได้ครับนี่ สวยสวยสวย
ไหนไหน
อืม
อุ้ยสวยใส่สวย
หมานครับเอ้าอ๋อนี่อีกตัวหนึ่ง พันโทนได้สองแต้มนะเก๋สามสี่แต้มครับ ผมได้แมงดาตัวเดียว โอ้เดี๋ยวไปรุ่น
เอาตัวนี้ไปเสริมอีก
ต่อรุ่นต่อครับอาจจะกินรอบดึกก็ได้ อันนี้ก็จะ ขัวไก่ครับ ทำเมนูขัวไก่ ได้ไก่มาครึ่งตัวครับ เสร็จไปหนึ่งเมนูแล้วครับขัวไก่บ้านครับอุ้ยน่ากินอยู่นะครับใส่น้ำมันส้มด้วย
อืม
อีกหนึ่งเมนูครับกำลังต้มน้ำครับ ต้มปลาใส่ปลาสมเหมือนกันครับ
แต่ทำไมสม
เออ
ลำใส่กระตุ้นเลยไหม หิวเขาเร็ว อืม พอแล้วทำสุดยอดละ
ครับรับประกันได้ <laughs> อ๋อเสร็จอีกหนึ่งเมนูแล้วครับ แต่ปิดแก๊สยังไงครับ
อ่ะเตรียมตัวกินข้าวพี่น้อง
เมนูเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั่วไก่บ้านกับต้ม ต้มปลาใส่หน่อไม้ส้มครับ โอ้ไข่ปลาลอยเต็มเลย ก็จะขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะไปยามไปอีกจักรอบนึงครับ
เสียงเจ้าที่ก่อน
มาเด้อเจ้าที่เจ้าทางกินข้าวกับลูกกับหลานนี่มา
ได้ตัวใหญ่ๆเด้
มามาหาอยู่หากินก็ขอให้มันหมานเด้อ
อ
เออ
มาพักอาศัยก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มาพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผม มาลุมมาโฮมกัน
มากินข้าวครับผม มาแซ่บน้ำกันมาแซ่บน้ำกันกินข้าวครับ
บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเรากินอะไรก็แซ่บ
ไหนชิมดิ อืม ไม่ธรรมดาดิเนาะเออ
หิวข้าวหรือเปล่า
โอ้เมนูเด็ดเลยครับต้มปลาหน่อไม้ดอง แซ่บแซ่บแซ่บอืม
หัวไก่ครับ
เออเขาท่าเว้ย ทำแน่นอนว่ะ
ครับผมหลังจากกินข้าวเสร็จก็ จะไปยามเบ็ดกันละครับ จะมันไหมครับเดี๋ยวเอาเบ็ดเมื่อกี้ไปอีกยี่สิบคันครับไปดักเพิ่ม ไว้รอรุ่นเช้าครับ ตอนนี้ก็เวลา ประมาณ <coughs> สี่ทุ่มกว่าแล้วครับ ไปรุ่นด้วยกันครับเมื่อกี้ก็เตรียมตัวกำลังจะกลับเอ้ยกำลังจะไปแล้วครับ ครับมันมันเด้อ ครับพี่น้อง มาดูวิธีไอ้ปลาไหลมันกำลังกินเหยื่อครับ ป้อนใส่ปากมันเลยครับไม่รู้จะอยู่ไหมเห็นไหมครับ ปลาไหลครับ กำลังกินเหยื่อเห็นไหม นี่ ผมป้อนเอาเหยื่อป้อนใส่ปลาเลยครับ แต่ยังไม่กลืนก็คอครับ โอ้ไม่อยู่พี่น้องไปแล้วไปแล้ว อุ้ยหายเลย <coughs> โอ้พี่น้อง ไม่กืนครับฉลาดเว้ย ใครตะขอออกคืน อ้า อืม กำลังกลับพอดีเลยครับจะใส่เบ็ดเพิ่มยี่สิบคัน นี่ เสียดายเว้ย มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยครับ ของพันโทนก็ได้สามตัวครับ ของผมโบเบ <laughs> เดี๋ยวรอรุ่นชาครับผมไปใส่เพิ่มอีกยี่สิบคัน วันชาก็น่าจะได้รุ่นตอนขากลับมาเมื่อกี้พี่น้องเห็นไหมครับปลาไหลไหมโอ้ สะบัดทีเดียวครับไปเลย แหมเสียดายเนาะ แล้วก็จิจัดแจงสถานที่รับนอนแล้วครับ รอรุ่นเช้าทีเดียวครับพี่น้อง จัดแจงที่นอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนครับตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว แล้วตอนเช้ามาลุ้นกันครับว่า จะมีตัวไหมครับสำหรับตอนคืนผมดูแค่รอบเดียว ไม่ไหวครับลืมบูทมา อู้หมดแดงไฟอย่างคักครับ ไป ฝันดีครับทุกคน มาลุ้นกันตอนเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ นี่ก็เวลาประมาณจะหกโมงแล้วครับ เดี๋ยวไปเก็บเบ็ดกันเลยครับ หลังจากเมื่อคืน ไม่ได้สักตัวเลยครับ ได้แมงดาสามตัว <laughs> ดูรอบเดียวเพราะว่า ผมไม่ได้เอาบูทมาเนาะ ผมลืมบูทมา คราวนี้แมง ไอ หมดแดงครับ หมดแดงไฟเยอะ เดินไม่ได้เลย มาลุ้นตอนเช้ากันครับ ว่าจะหมาน จะได้สักแต้มไหมครับ สำหรับหมายอยู่ที่นางรอง แล้วก็เป็นการดัก เบ็ดรอบแรกในปีหกแปดของผม ไปลุ้นด้วยกันครับ โอ้ระวังกำลังกู้เบ็ดครับ เจอ ฝูงลูกปลาช่อนครับ เห็นไหมครับแดงๆข้างหน้านี่ แต่ไม่เห็นแม่ครับ น่าจะเพิ่งกำลังออกครับเนี่ย ยังตัวเล็กๆอยู่เลยครับ ที่ก็จะเป็นน้ำมาใหม่ครับ ปลาก็ ต้องลุ้นเอาครับ จะว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ ครับผมเช้ามากเหยื่อก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับยังไม่ขยับไปไหนเลยทั้งที่เหยื่อก็วิ่งดีอยู่นะครับ ไม้ก็ยังสวยสวยครับ คือยังไม่เห็นตัวเนาะ อืม ไม้สวยมากครับ ลูกเหยื่อก็ยังดี นี่ก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วครับ น่าจะไปต่อครับตอนนี้ยังไม่ได้สักแต้มเลย โอ้ คันเบ็ดตรงนี้ของผมหายครับนี่มีคันเดียวฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้หายครับหาไม่เจอ ไปทางไหนเนาะครับที่นี่ ผมปักไม่ค่อยแน่นด้วย โอ้ไปทางไหนเนาะที่นี่ ถ้ามันไปติดหญ้าติดเขาอีกน่าจะมันก็น่าจะดิ้นนะเนาะพี่น้องเนาะ อืมไปแล้วหนึ่งคัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาหาครับเดี๋ยวผมพาไปดูคันข้างหน้าก่อน มาถึงแคมป์เป็นคนแรกครับ <laughs> โอ้พี่น้อง ใส่เบ็ดไป หกสิบสามคันครับ ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเกิดกับผมได้ มันเป็นไปได้ยังไงครับ สิ่งที่ ไม่ควรจะเกิดมันเกิดกับผมได้ยังไง ครั้งแรกในชีวิตครับ หกสิบสามคัน ไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับ <laughs> โอ้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า อย่างน้อยเราไม่ได้ปลาเราก็ได้บรรยากาศครับได้บรรยากาศมาอยู่ทุ่งอยู่ทุ่งอยู่นาเนาะ มาเอาความสุขอยู่บรรยากาศอยู่ทุ่งนากันครับ เดี๋ยวรอดูพานโทนครับนาเก๋ครับ ว่าจะหมานไหมแต่เห็นเดินไปคู่กันนาเก๋เมื่อกี้นาเก๋นาเก๋น่าจะได้เยอะครับพานโทนก็เห็นเปิดกล้องบ่อยเหมือนกัน เดี๋ยวไปลุ้นกันครับส่วนผม ศูนย์แต้มครับ แต่ยังดีได้แมงดาสามตัว <laughs> เห็นแม่บ้านบนอยากได้กินสงสัยอยากได้แมงแต่แมงดา ก็เลยได้แต่แมงดาครับปลาไม่ได้ ไม่น่าคิดเลยไม่คิดเลยครับว่ามันจะเกิดกับผมได้เรื่องแบบนี้ เฮ้ย แต่ธรรมดาครับการดักเบ็ดมันก็ต้องมีได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ อืม <laughs> มาดูผลงานรวมครับ ของพันโทนกับของนักเก๋ดูของพันโทนก่อนเด้อ ไม่มีแต่ตัวสวยๆครับ ตัวใหญ่มีแต่ไส้ ประมาณ สองตัวเกือบโลเนาะ สองตัวเกือบโลครับอู้ปลาดุกก็มีแต่ตัวงามครับอู้น่าจะไข่ด้วยนะมั้งนี่ทอง ปิงเลยครับ หมานจริงๆครับ ดูของนักเก๋ครับ โอ้ ใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่อย่างงาม ของนักเก๋ก็ได้เยอะครับ มีแต่ตัวสวยๆ
จะได้เถอะหากินยากเลย คนอื่นกินเขาอีก
ส่วนของผมก็ โบบีครับ
อร่อยนั่นน่ะ
สำหรับไม้นี่ก็สนุกมากครับพานโทนกับนาเก๋ก็ได้เยอะสำถุงเขียวนี่ก็เป็นของผมเองครับ ผมก็น่าจะเป็นแชมป์บรรยากาศครับ แล้วก็จะเป็นพ่อครัวด้วย วันนี้ก็ขอบคุณพานโทนด้วยนะครับ
ครับผม
ที่พาเข้าหมายมาสนุกมากครับบรรยากาศดี เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามาอีกผมก็จะไม่เป็นแบบนี้แล้วครับ
<laughs> เป็นแบบไหน
สิ่งไม่คาดคิดกับผมมันก็เกิดขึ้นมาแล้ว โอ้
ต้องเป็นแบบนี้เราต้องเป็นพ่อครัวแหละ หากับเขาแซ่บไง
<laughs> ไปหาแย่เขาเขาบอกเรียกผมฉายาไทม์รูตันนี่ครับ
เออ
โอ้ครับโดนสองไฟติดกันเลย
นี่แหละน้องใหม่ในวงการกันอย่างนี้แหละ
<laughs>
พี่เคยเป็นมาก่อน
ครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพานโทนด้วยนะครับที่พาเข้าหมายแล้วก็นาเก๋มากับนาเก๋ครับ
ครับผมยินดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับเจอกันใหม่ครับผม
บ